สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเจ๊ตู่พาเพลินแล้วก็ เบิ่งแล้วรวยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยากสงกรานต์ก็สงกรานต์จักสิเฮ็ดจังใดเนาะกะเนาะอ่าแต่ว่าเจ๊ตู่ก็ได้ฝันแล้วล่ะวะพี่น้อง ฝันคักฝันแน่พี่น้องฝันคักฝันแน่สามเจ็ดเก้าพี่น้องสามเจ็ดเก้ามักกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อตัดเล่นน้ำพร้อมแต่ว่าเจ๊ตู่ก็มีข่าวอาจจะแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี บางที่เนาะค่ะเนาะการที่เรา จักสิวางใดพี่น้องสงกรานต์ก็บ่ได้เล่นน้ำเพิ่นดอกสงกรานต์นะเพราะว่า ก็ช่วงนี้เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะทางเจตู่ก็ได้ช่วงนี้ก็อยากจะ เฮ็ดคลิปยากจักหน่อยก็อยากจะอวยไปหาทางค้าทางขายแล้วล่ะพี่น้องการเฮ็ดการนั่นก็ได้ อ่าหาค้าหาขาย หาหยิบจับอันนั้นอันนี้มาค้ามาขายพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินสืบมื้อไปพี่น้อง ตอนนี้เจตู่ก็นั่งอยู่เทิงรถเนาะจ้ะเนาะจักสิเฮ็ดจังใดพี่น้องก็มีตั้งแต่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังล่ะเอ่อฝันได้ เก้าเจ็ดสามหรือสามเจ็ดเก้ากลับเล่นภายในซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อกลับเบิ่งกลับเล่นเบิ่งเจตู่ว่าแม่น ห่วยว่าแม่นสิ ล่างนี่ว่าแม่นสามแปดนี่แหละพี่น้องล่างนี่สามแปดสามบนสามล่างแล้วงวดนี่วะ เบิ่งส่งเบิ่งเด้อ อืมจักสิว่าจังใดเนาะเก้าเจ็ดสามหรือว่าสามเจ็ดเก้าเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะคันมักกะจัดเด้อคันคัดเฮาก็เลียนผ่านเนาะค่ะเนาะเจตู่ก็ มาให้เป็นแค่แนวทางฝากพี่ฝากน้องไว้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนจ้ะ โอ้เสียงตรงแต่งมือเช้านี่ก็พาไปเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะไปทำบุญ ทำบุญกันค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทานอ่าสุผู้สุคนตื่นขึ้นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก่อนที่สิออกหาอยากหากินก็ตักบาตรตักใส่บาตรก่อนอย่างขี้ร้ายก็ศีลห้าล่ะอยู่ในใจเฮาพี่น้องเอาไว้จักหน่อยเพราะ เพิ่นได้มาปกปักรักษาเฮาตายไปแล้วเฮาก็ได้แต่บุญกับบาปไปพี่น้องตายไปแล้วได้แต่บุญกับบาป แต่ว่าเจตูว่าก่อนที่สิตายอีหลีก็ขอสามโตแตกซะเถอะเก้าเจ็ดสามหรือว่าสามเจ็ดเก้าและก็สองโตก็คือสามแปดแปดสามเนี่ยพี่น้องขอ ขอขอ ขอน้ำหลายๆขอน้ำหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้สำหรับห้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนบ้านเด้อพี่น้อง แปดแปดห้าหรือว่าห้าแปดแปดห้าเนาะค่ะเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้รวยๆกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจ้า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กับเขา